สวัสดีครับพบกับบ่าวกึ่ม นาคำน้อยนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาลงป่า อยู่สระพี่ชายนะครับ เบิ่งรุ่นซอยกันว่าสิหมานบ่ มีมือโปรครับมื้อนี้ สองคน ครับ เป็นสระ พี่ชายนะครับ ปลาปล่อยเอง โอ้ได้แล้วบ่ อันนี้ก็มือแหครับ มือโป มือเพิ่นบวมนะมือโป <laughs> กำลังถือมาตัวหนึ่งครับ ปลายัง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้ กำลังลาบพี่น้องเอา โอ้งามงามพี่น้อง ทำฝ่ามือผมพอดีเนาะ อันนี้ก็เป็นพี่ชายนะครับเจ้าของสระ กำลัง วันแหอยู่ เอาขอเสียงนะครับ <laughs> โอ้สงสัยยังบ่ได้ทีป่านใด <laughs> อันนี้ก็มือปูครับ มือเพิ่นบวม
ยังมาเข้าไปเกี่ยวสลัดนะ
<laughs> เอาได้จากตัวแล้วมือเนี่ย
2 โล
2 โลตี โอ้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องสระ บ่ค่อยมีเฮอนะครับเอาง่ายๆเอาด่างกันไว้เป็นนั้นล็อกเป็นล็อกนะครับ โอ้ตัวนึงติดด่างแล้วคุณนะ นี่ครับผลงานมื้อนี้นะครับ ประมาณ2 โล นี่ปลาตะเพียนปลานิ่นครับ เอารุ่นว่าเสี่ยวจากทางสีนึงนี่แหละ เอาบ่หลายดอก ทางสีกับโอ้ประมาณ 4-5 โลอยู่คันเต็มนี่ อ่ะโซ่นะครับเดี๋ยวพี่ชายพี่โซ่วานนะครับ
โซ่
เสี่ยวเลข0หรือว่าเลข8 <laughs>
ดู
เบิ่งครับมือโปมือโป โซ่
บ่บอนนะ บ่บอนกับวานแล้วเนาะ
วานไปก่อน โอ้กลุ่มซื้อรวยอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ผ่าน เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันมาจะได้ป่ะพี่น้อง
วานแล้วมึงจะว่าแก่
เอา
ป่ามอยู่หัน
มาใส่นะครับกำลังสีวานอีกรอบนึง
โอ้แตก
เอาเลข8หรือเลข0ครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้บ่แม่นวานแหครับโยน <laughs> โอเคโอเคมาท่าถึกตัว2 โลนะครับยังเอาบ่ได้เท่ เหยียบเมื่อนั้นเอาตีนเหยียบ2 ตีนนะครับตีนลอยเลยครับ คิดเบื้องโลดว่าตัวใหญ่ส่ำไหน เดี๋ยวมื้อนี้แหละครับเสียวให้มันได้
ว่าออกจากมอง วานแล้วมึงจะว่าตายอยู่ตัว
พี่ชายก็ลงไปแล้วครับ เบิ่งผลงาน
บ่ละอยู่ไม่หนึ่ง
ที่วานไปวงนึงนะครับ เมื่อสิได้จากตัวบ่ พี่น้องเพิ่นว่าต่ำแล้วว่าสั้น ปลากีเดิดบ่ฮึต่ำ <laughs>
หน่อย
ปลานิดน้อยโอ้เอาไว้ก่อนครับตูดไว้ก่อน เพิ่นว่าสิโลว่าซั่นครับเดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยกุ้ง ปีหน้าไอ้บ่แม่นปีหน้าปีนี้ละ ฝนมานะครับ เอากุ้งแม่น้ำมากับตัวใหญ่ครับซ้ำแขน แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้เชีย เบิ่งด้วย โยนมาโชว์เบิ่งด้วย เดี๋ยวบ่าวกึมกับสิลงเองอยู่ครับ บ่าวกึมก็ ยังบ่ถึงมือเชีย หาทีมงานอีกผู้หนึง อู้ พี่น้อง ติดด่างครับ อยู่บ่ เป็นสิกันด่างเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับแล้วก็วาน อู้อยู่ ครับนี่ก็เป็น เอามาโชว์เบิ่งด้วย โอ้ อันนี้จักโลเนี่ยโอ้โหโยนใส่กัน ไปใส่แล้วล่ะพี่น้อง โอ้ปลาตองครับ กำลังงามครับเอา ทำแต้มต่อไปครับ โอเค บ่าวกึมกับบ่ค่อยได้ออกคลิปนะครับ ปีละเทีย โอ้หลุดซ้ำพี่น้อง ตัวหนึ่งที่มันติดอยู่ด่างนะครับ เอาไหมเอาไหม ฮอตโลป่ะครับเอาบาวสายยน โอ้บางหนึ่งหลุดพี่ชายกะ พี่โซ่อีกรอบนะครับบางหนึ่งได้ตัวหนึ่ง บาทละตัวพี่น้อง เอาเลขศูนย์ อันนี้เป็นฉายา แปลกประหลาดนะครับฉายาเพิ่น แปลกประหลาดอีหลี เอา โอ้พี่น้อง กลมสวยรวย เดี๋ยวผมไปเอาปลานะครับ บ่าวใส่ได้ปลาตัวหนึ่ง โอ้พี่น้อง ปลาตองนะครับ โอ้ตัวกำลังงามครับพี่น้องสังฟ้ามือนี่แหละ บ่าวใส่ก็หากินเก่งนะครับบ่าวใส่เนี่ย โสดนะครับ แต่ว่ามีลูกสองหมดละ เพิ่นหาเมียใหม่อยู่ อันนี้ก็โสดคือกัน แต่ว่าผู้สาวน่ะหลายครับ เดี๋ยวถ่ายรุ่นผลงานนะครับวานไปมั้งนึงนี่ สิได้จักตัว อันนี้ก็หากินเก่งครับพี่ชายนี่อู้ ขาดแต่เมียนี่ละ <laughs> คนว่าเสี่ยวคนที่อะไรก็ คนที่10ได้จากคนแล้วตอนเนี้ย <laughs> อันนี้เหรียญมุกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจากน้อยบ่าวกึมสีลงนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าสีได้หลายบันได นะรอติดตามนะครับ พี่น้องชมกันต่อนะครับ โอ้ บ่าวใสวานมังหนึ่งบ่ได้จักโต ฝีมือตกครับฝีมือ <laughs> เอาเบิ้ง บ่าวปอกครับ ได้ตัว2 โลมาโชว์นะ เดี๋ยวบ่าวกึมกับสีโล่งแล้วเนาะครับบัดเนี่ยเดี๋ยวถ้าเบิ้งตอนท้ายนะครับ ว่าผลงานสีได้หลายปันได รอติดตามนะครับพี่น้อง ว่าจะเอาเต็มทั้งสี เหลืองๆนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวรอติดตามนะครับพี่น้อง สวัสดีนะครับบ่าวจองนะครับ มาใหม่สมาชิกอันนี้มือโปร ของแท้นะครับเอาสวัสดีนะครับ <laughs>
ครับ
บ่าวจองทีมงานนะครับเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนนำกันครับ อาวุธครบครับอยู่ในสอบกับแหเนาะ พี่น้อง
เดี๋ยวมากินเครื่อง
อันนี้ของลอยน้ำ ไง เอาทั้งสีกับเต็มคลองแล้วพี่น้องเบ้าหลายดอก เดี๋ยวบ่าวกึมสีโชว์นะครับพี่นี่ มาลุ้นกันพี่น้อง พี่น้องโอ้มาเบิ่งผลงาน ชิ้นบัวแดงครับมือเนี่ย บ่าวใสนะครับ2 โลบ่เอา โชว์เบิ่งด้วย
มีปะล่ะ
โอ้พี่น้องรุ่น
มีปะล่ะ
ยกไหวบ่เนี่ย
มีปะ
เอาอู้
มีปะล่ะ
ไปครับพี่น้องปลานิล โอ้ เอา ปลาโถ ปลานิลพี่น้อง
ทั้งออกทั้งเข้า
ได้พอกับลูก โอเคโอเคครับถือว่า โอ้ตัวใหญ่เติบครับ
เอากดเอาไปพร้อม
หมดละ ผ่านพี่น้อง
ตัวนี้นะบอล เนี่ยบ่ตายเอาปลาว่าขัน
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลาก่อนนะครับโอ้หมดแดง ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้น้ำนะครับบ่าวกึมนะครับน้อยนะครับ เบิ่งผลงานจากน้อยเอา แบ่งกันแล้วนะครับ โอ้นี่ก็เครื่องของครับโอ้พี่น้อง โอเคทอกปลาสาเจ้าของ ของตายนะครับเฮ็ดจังไดก็ได้ โอเคครับ
เส้นหน่อยเส้นหน่อย เดี๋ยวอีกเส้นหน่อยดิ